สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ วันนี้อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการขอรับความช่วยเหลือเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า สามารถที่จะประสานงานได้ผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก ทาง ไลน์ แอปพลิเคชันค่ะ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โควิด ที บี ไฟว์ เอส ดี วัน หรือสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งปรากฏอยู่ด้านมุมจอขวามือตลอดการรับชมรายการนะคะ สำหรับวันนี้เริ่มต้นด้วยผู้บัญชาการทหารเรือตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนกับกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรังที่เข้ารับการฉีดวัคซีนและลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมค่ะ พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือเพื่อตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ป่วยจากโรคเรื้อรังที่ได้ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อม โดยผู้บัญชาการทหารเรือได้เน้นย้ำให้การดำเนินการฉีดวัคซีนกับประชาชนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสูงสุด ทั้งนี้ทางกองทัพเรือโดยกองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพยังได้จัดวงหัสดนตรีมาบรรเลงเพื่อสร้างความผ่อนคลายให้กับพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการฉีดวัคซีนอีกด้วยค่ะ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลานะคะส่งมอบความห่วงใยให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อยโดยการมอบถุงยางชีพ พลตรีอุทิศอนันตนานนท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาได้เล็งเห็นถึงความยากลำบากของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบอย่างหนักต่อพี่น้องประชาชนด้วยความห่วงใยภายใต้โครงการหน่วยเฉพาะกิจยะลาดูแลผู้มีรายได้น้อยโดยนำถุงยางชีพไปมอบเพิ่มเติมจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ ถุงจากเดิมที่เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดำเนินการมอบถุงยางชีพไปแล้วจำนวน สี่ร้อยยี่สิบสาม ถุงรวมเป็น แปดร้อยหกสิบสาม ถุง ซึ่งมอบให้กับหน่วยขึ้นตรงของหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ได้รับผิดชอบดูแลประชาชนในพื้นที่อำเภอต่างๆนำไปส่งมอบต่อให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อยถึงบ้านรวมถึงผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงเพื่อลดความเสี่ยงในการเดินทางออกนอกพื้นที่อีกทั้งเพื่อบรรเทาผลกระทบความเดือดร้อนในวิกฤตครั้งนี้ด้วย โรงพยาบาลของกองทัพบกยังคงภารกิจปกป้องประชาให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง เข้าสู่วันที่สองค่ะที่ประชาชนซึ่งเป็นผู้ลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อมของรัฐบาลยังคงเดินทางมารับบริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าซึ่งในแต่ละวันโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจะให้บริการฉีดวัคซีนกับประชาชนวันละแปดรอบรอบแรกนะคะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาและรอบสุดท้ายจะสิ้นสุดที่เวลา สิบห้านาฬิกา ซึ่งจะสามารถฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้ประมาณวันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คน โดยทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้จัดเจ้าหน้าที่ไว้คอยให้บริการผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนในทุกๆขั้นตอนพร้อมทั้งจัดพื้นที่พักคอยสำหรับญาติเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับประชาชนผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนระบุว่าทางโรงพยาบาลได้มีการเตรียมพร้อมทุกขั้นตอนเป็นอย่างดีมีความสะดวกและลดระยะเวลาการดำเนินการไปได้มาก ทั้งนี้ยังพร้อมที่จะกลับมารับวัคซีนเข็มที่สองตามใบนัด
เริ่มตั้งแต่การจองผ่านระบบหมอพร้อมนะครับ ก็ผ่านไปด้วยดีมีการยืนยันผลในการ เข้ารักษาเข้าเข้าฉีดวัคซีนก็ ทำให้มั่นใจนะครับ พอมาถึงตรงตรงหน้างานแล้วครับ ก็ป้ายชัดเจนมากนะครับ แล้วก็กระบวนการก็ชัดเจนมีเจ้าหน้าที่อยู่ทุกจุด แล้วก็ ที่ผมประทับใจคือว่า เจ้าหน้าที่เข้าใจว่าทำงานเหนื่อยมาหลายวันแต่ว่าทุกคนก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็มีจิตวิทยาที่จะคุยกับผู้มาร่วม มามาร่วมฉีดวัคซีนเนี่ยแหละครับ ก็เลย ก็ขั้นตอนการให้บริการก็เร็วมากก็เหนือเหนือความคาดหมายผม
ดิฉันอายุ แปดสิบ ปีนะคะ ก็ เจ้าหน้าที่เขาบริการตั้งแต่ลงจากรถเลยค่ะเขาพาไปเอาบัตรคิว แล้วก็ตามมาตามมาที่ตึกนี้นะคะ แล้วก็เข้าคิวมาซักประวัติให้ ลงประวัติอะไรให้ค่ะเขาเขียนให้เลยเพราะเป็นอายุมากแล้ว แล้วก็เขาดูแลมากค่ะ ก็ขึ้นไปตามคิวตามคิว มาถึงนี่แปดโมงแล้วค่ะ ยังไม่ถึงเก้าโมงได้ฉีดแล้วค่ะค่ะ และอาการตอนนี้ก็ปกติดีค่ะ พอใจในระดับดีมากเลยค่ะ ดีจริงๆค่ะ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่พร้อมทุกที่เลยค่ะ และประกบตัวคนคนที่จะมาฉีด
มณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า โดยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจัดตั้งจุดบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนโดยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง รายเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ลดการติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ได้ปฏิบัติตาม ห้า ขั้นตอนในการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดโดยมีการปฏิบัติตามมาตรฐานของกรมควบคุมโรค มีการสังเกตอาการหลังฉีดวัคซีนอย่างใกล้ชิด จากนั้นให้ประชาชนรายงานอาการหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทุกๆหนึ่งวัน รวมเป็นระยะเวลา เจ็ด วัน และ สามสิบ วันตามลำดับ ผ่านแอปพลิเคชัน เอฟ พี ซี ดี เอช พร้อมที่จัดทำโดยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก หากมีอาการผิดปกติในการฉีดวัคซีน สามารถรายงานการเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ทันที อีกทั้งยังมีการจัดทำกิฟต์เซต ยาลดไข้ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และหน้ากากอนามัย เพื่อให้กับประชาชนหลังได้รับการฉีดวัคซีนแล้วอีกด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจที่สื่อมวลชนนำไปเผยแพร่ต่อเนื่องค่ะ โดยเป็นภาพของทหารจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า ให้บริการเข็นรถวีลแชร์รับส่งผู้สูงอายุที่มาเข้ารับการฉีดวัคซีน จากจุดฉีดวัคซีนไปส่งถึงรถส่วนตัว โดยเป็นภาพที่เกิดขึ้นที่หอประชุมศรีวชิรโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม สวนทะเลแก้ว จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเปิดให้บริการแก่ประชาชนในการรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า กลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มผู้ป่วย เจ็ด โรคเรื้อรัง รวมจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คน ซึ่งได้ผ่านการลงทะเบียนในระบบพิษโลกพร้อม และได้รับการโทรศัพท์ยืนยันติดต่อกลับจากทางโรงพยาบาล โดยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า ยังได้จัดรถครัวสนาม ประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ พร้อมแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนที่เดินทางมารับการฉีดวัคซีน ภายใต้แนวคิด อาสาดูแลคุณในทุกช่วงเวลา เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนประชาชน ให้ได้เข้าถึงวัคซีนอย่างรวดเร็ว และช่วยยับยั้งวิกฤตการแพร่ระบาดระลอกใหม่ตามนโยบายของรัฐบาล ยอดประชาชนนะคะที่ได้ประสานขอความช่วยเหลือผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกขณะนี้มีมากกว่า ห้าร้อย รายแล้ว ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลและส่งต่อประสานความช่วยเหลือทั้งหมดทันทีค่ะ ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกยังเป็นสื่อกลางให้ประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้นะคะมียอดสะสมสำหรับผู้ใช้บริการแล้วเกินกว่า ห้าร้อย ราย โดยยังคงเป็นเรื่องส่วนใหญ่เรื่องการพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม และการร้องขอรถรับส่งต่อไปยังสถานพยาบาล ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตที่ประสงค์ขอใช้ฌาปนสถานของกองทัพบก เพื่อประกอบพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า วันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งรายค่ะ โดยจะมีการดำเนินการฌาปนกิจศพที่วัดอาวุธวิกสิตารามในเวลา สิบแปดนาฬิกา ซึ่งยอดการอนุเคราะห์ฌาปนกิจศพของกองทัพบก ขณะนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย และยังคงมีญาติผู้เสียชีวิตประสานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทางกองทัพบกยินดีที่จะเป็นที่พึ่งในยามสูญเสีย ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ที่ขอดูแลประชาชนในวาระสุดท้ายของชีวิต และแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพ โดยให้ฌาปนสถานของกองทัพบก ได้แก่วัดโสมนัสวิหาร วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร และวัดอาวุธวิกสิตาราม ทำการฌาปนกิจผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาด โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า และต้องการความช่วยเหลือ สามารถประสานขอรับความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก แปด ห้า เก้า หรือที่เพจ Facebook ที วี ไฟว์ เอส ดี วัน และทาง ไลน์ ค่ะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอส ไอ โควิด ที วี ไฟว์ เอส ดี วัน ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะคลี่คลาย ยานพาหนะของกองทัพบกค่ะ ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการที่จะรับส่งเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าสู่ระบบการรักษา ศูนย์สนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สปม.ยังคงทำหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้นำส่งผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้วรวมทั้งสิ้น หกพันเอ็ด ราย ซึ่งในแต่ละวันรถยานพาหนะของเหล่าทัพรวม ห้าสิบสอง คัน มีการเตรียมพร้อมตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา และพร้อมปฏิบัติภารกิจรับส่งผู้ป่วยตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา สำหรับภาพรวมการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้าย ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบก โดยกองทัพภาคที่หนึ่ง ได้ทำการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิดในพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นมา นำส่งผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้วรวมกว่า ห้าร้อยสามสิบสี่ ครั้ง ได้นำส่งผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ราย และได้นำส่งศพผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนา และฌาปนกิจศพที่ฌาปนสถานกองทัพบก จำนวน หกสิบเอ็ด ราย สำหรับกำลังพลประจำรถทุกนาย ได้ผ่านการฝึกอบรมในเรื่องการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อมาเป็นอย่างดีโดยมีการประสานการปฏิบัติกับศูนย์เอราวัณ ศูนย์นเรนทร และศูนย์แรกรับผู้ป่วย สนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อเข้าสู่กระบวนการการรักษา ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก ที่ได้มอบหมายให้หน่วยทหารนำทรัพยากรของกองทัพที่มีอยู่ มาใช้ในการสนับสนุนและดูแลประชาชน ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของกระทรวงสาธารณสุขในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิดค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ได้นำมะม่วงพันธุ์ อาร์ ทู อี ทู จำนวน สามร้อย กิโลกรัม ไปมอบให้กับหน่วยขึ้นตรงที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนเพื่อเป็นเมนูอาหารเสริมพิเศษให้กับกำลังพลโดยเป็นผลไม้ที่สดสะอาดปลอดภัยรสชาติอร่อยและถือเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายของกองทัพบก ซึ่งผลผลิตมะม่วงดังกล่าวค่ะทางหน่วยนะคะได้รับซื้อจากเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้ราคามะม่วงตกต่ำไม่สามารถส่งออกขายได้ ทางหน่วยได้รับซื้อเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในทุกพื้นที่ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นพร้อมทั้งช่วยสร้างขวัญกำลังใจแก่ชาวสวนมะม่วงและกลุ่มเกษตรกรอีกด้วย กองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด โดยกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ได้เข้าช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยการรับซื้อข้าวเปลือกจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม ตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจของกองทัพบกเพื่อมอบเป็นสวัสดิการเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของกำลังพล และสำหรับเกษตรกรรายใดที่กำลังประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาดผลผลิตราคาตกต่ำท่านสามารถที่จะติดต่อได้นะคะตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจติดต่อได้ที่ส่วนประสานงานสินค้าเกษตรททบห้าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด แปด สอง ห้า หก หรือจะส่งข้อความพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อทาง inbox ก็ได้ค่ะที่เพจ Facebook ที วี ไฟว์ เอส ดี วัน และ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ททบห้า พร้อมที่จะรวบรวมข้อมูลและประสานหน่วยทหารเพื่อลงไปให้ความช่วยเหลือในการรับซื้อผลผลิตต่อไป และช่วงพิราบคาบข่าววันนี้นะคะเราจะพาไปติดตามภารกิจของรถครัวสนามเคลื่อนที่ของกองทัพบกในการสู้ภัยโควิด สิบเก้า กันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพีราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
ที่รับคาบข่าววันนี้นะคะ เรามีเรื่องราวต่างๆ ที่กองทัพบกของเรานั้นช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนทางใดกองทัพบกนั้นเราตั้งใจช่วยเหลือในทุกๆหนทางเลยค่ะ
ใช่แล้วครับพี่ยีนครับกองทัพบกได้จัดรถครัวสนาม ลงพื้นที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วประเทศไทยครับเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครับ ไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้นส่งผลกระทบเป็นวงกว้างค่ะ มีผู้ติดเชื้อรายวันเป็นจำนวนมาก กองทัพบกมีความห่วงใยประชาชนจึงได้จัดรถครัวสนามเคลื่อนที่เพื่อไปประกอบอาหารปรุงสดนำไปแจกจ่ายในพื้นที่ต่างๆฟรีทั่วประเทศ บริเวณหน้าค่ายทหาร ชุมชน วัด โรงเรียน เพื่อให้บริการประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และยังเป็นการลดค่าใช้จ่าย แบ่งเบาภาระพี่น้องประชาชนอีกด้วยค่ะ
กองทัพบกก็ได้ให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยระดมรถครัวสนามแจกจ่ายอาหารปรุงสุกกระจายอีกหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน พร้อมมอบหน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ให้กับประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณชุมชนรอบพื้นที่ครับ
และในส่วนของพื้นที่ต่างจังหวัดนั้นก็มีการแจกจ่ายอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ตลอดจนผลผลิตทางการเกษตรของหน่วยทหารในโครงการทหารพันธุ์ดี โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ และศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ผ่านรถปันสุข ส่งถึงที่พักอาศัย โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด ซึ่งประชาชนไม่สามารถเดินทางมารับเองได้ การบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่มีรายได้น้อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ
พี่ยีนครับ ในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้ ขอให้คนไทยทุกคนโปรดร่วมมือร่วมใจกัน ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด มีวินัยในการดูแลตนเอง ไม่เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ในประเทศไทย และเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มขีดความสามารถ กองทัพบก พร้อมอยู่ดูแลเคียงข้างประชาชน จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย เพื่อนำชีวิตปกติสุข กลับคืนสู่พี่น้องประชาชนชาวไทย โดยเร็ววันครับ
น้องอาร์ตคะสถานการณ์วิกฤตโควิด
ครับ
สิบเก้า นี้นะคะกองทัพบกนั้นยินดีช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆหนทางค่ะเรื่องปากท้องเรื่องของการตกงานนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะกองทัพบกจึงได้จัดรถครัวสนามเพื่อช่วยเหลือเรื่องปากท้องพี่น้องประชาชนค่ะ
พิทักษ์ราชัน ปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส สำหรับวันนี้ผมและพี่ยีนก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พลาสมาของคนไข้ที่หายแล้วเขามีภูมิ เพราะฉะนั้นภูมิอันนี้เนี่ยนะครับเราไปหาที่ไหนไม่ได้ เราสร้างก็ไม่ได้ เพราะมนุษย์ที่ติดเชื้อแล้วสร้างขึ้นมาเอง จึงเปรียบเสมือนยาตัวนี้เนี่ยนะครับที่สร้างขึ้นมาโดยธรรมชาติ พลาสมาของท่านมีประโยชน์มากครับ
สวัสดีครับป้องนวันนะครับ วันนี้ก็ได้มาบริจาคพลาสมานะครับ ก็จากที่ผู้ป่วยโควิดนะฮะถ้าหายดีแล้วเนี่ยนะครับ ก็อยากเชิญชวนมาบริจาคพลาสมากันนะครับก็สามารถจะใช้ช่วยผู้ป่วยที่ที่เป็นโควิดแบบรุนแรงได้จะสามารถช่วยชีวิตได้นะครับ
โครงการทหารพันดีค่ายศรีหราชเดโชชัยจัดพิธีรับมอบพันสัตว์พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อนำไปเพาะพันธุ์และแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนในโอกาสต่อไปค่ะ กองทัพบกได้ดำเนินโครงการทหารพันดีอย่างต่อเนื่องภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่หน่วยทหารทั่วประเทศโดยเป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์และเพาะพันธุ์สัตว์เพื่อการบริโภคให้กับกำลังพลและครอบครัวรวมถึงประชาชนรอบค่าย โดยพันเอกณรงค์วิชยานวรวุฒิผู้บังคับการกรมทหารราบที่แปดเป็นประธานพิธีรับมอบไก่พันธุ์ประดู่หางดำและกบพันธุ์ทุ่งกุลาพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งประกอบด้วยไก่พันธุ์ประดู่หางดำจำนวนห้าสิบตัวและกบพันธุ์ทุ่งกุลาจำนวน สองพันยี่สิบ ตัวโดยมอบให้กับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงและโครงการทหารพันธุ์ดีกรมทหารราบที่แปดรวมถึงให้นำไปขยายพันธุ์เพื่อเป็นอาหารและจำหน่ายได้ตามแนวทางเกษตรพอเพียงพอมีพอกินขยายผลสู่ประชาชนรอบค่ายในโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรและเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนชุมชนรอบค่ายได้นำมาศึกษาไปปฏิบัติใช้ในชุมชนต่อไป ทหารจิตอาสาพร้อมปกป้องประชานะคะมีภารกิจที่สำคัญในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนล่าสุดได้ดำเนินการทำความสะอาดท่อระบายน้ำเพื่อเตรียมรับฤดูฝนค่ะ กำลังพลจิตอาสามณฑลทหารบกที่สามสิบหกร่วมกับกองพลทหารม้าที่หนึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สิบหกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์องค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันกำจัดเศษกิ่งไม้ขยะและเศษพลาสติกที่กีดขวางทางระบายน้ำเพื่อเป็นการเตรียมการในกรณีหากเกิดฝนตกหนักและอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังในเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบ กรมทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบเอ็ด จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับเทศบาลตำบลทุ่งยั้งผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนบ้านไผ่ล้อมหมู่ที่หนึ่งและอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านตลอดจนประชาชนในพื้นที่บ้านไผ่ล้อมหมู่ที่หนึ่งตำบลไผ่ล้อมอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์จัดกิจกรรมทำความสะอาดและฉีดพ่นท่อระบายน้ำในชุมชนเพื่อป้องกันการอุดตันและทำให้เกิดการระบายน้ำดียิ่งขึ้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือในช่วงเข้าสู่ฤดูฝนเนื่องจากหมู่บ้านบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ต่ำซึ่งทำให้เป็นแหล่งรับน้ำจากพื้นที่อื่น กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยตรวจเยี่ยมความพร้อมของกองร้อยช่วยเหลือประชาชนเพื่อรองรับภัยธรรมชาติทุกรูปแบบโดยเฉพาะอุทกภัยที่อาจมาพร้อมกับวาตภัยในช่วงฤดูฝน โดยหน่วยรแปดพันหนึ่งเป็นหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดเลยที่จะต้องเข้าช่วยเหลือประชาชนให้เท่าทันต่อสถานการณ์ ซึ่งการปฏิบัติในครั้งนี้ผู้บังคับกองพันได้ตรวจเยี่ยมความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของกองร้อยช่วยเหลือประชาชนของหน่วยพร้อมทั้งให้แนวทางการปฏิบัติภารกิจที่จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดและทหารจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนในทุกโอกาส คนทำความดีต้องได้รับการยกย่องชื่นชมและนำไปประชาสัมพันธ์ต่อเพื่อเป็นแรงบันดาลใจการทำความดีต่อไปนะคะอย่างเรื่องราวของฮีโร่ทหารเรือคนนี้ค่ะเขาได้ไปประสบเหตุมีหญิงเคราะห์ร้ายคนหนึ่งกำลังถูกลักทรัพย์อยู่ที่บนสะพานลอยฮีโร่ของเราไม่รอช้าเข้าช่วยเหลือสามารถจับกุมผู้ร้ายได้นะคะพร้อมกับนำส่งผู้บาดเจ็บได้โรงพยาบาลอย่างปลอดภัย เพจโฆษกกองทัพเรือเผยแพร่วีรกรรมของจ่าเอกอริยะน้อยมีจ่าพยาบาลสังกัดเรือหลวงท่าดินแดงกองเรือทุ่นระเบิดกองเรือยุทธการซึ่งประสบเหตุไปพบหญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายถูกปล้นชิงทองและทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บในขณะข้ามสะพานลอยบริเวณหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งขณะนั้นจ่าเอกอริยะกำลังเดินขึ้นสะพานลอยและประสบเหตุเข้าจึงเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บพร้อมกับควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ได้มีการนำตัวผู้บาดเจ็บส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ด้วยความดีนี้กองเรือทุ่นระเบิดกองเรือยุทธการจึงได้ประกาศเกียรติคุณแก่จ่าเอกอริยะน้อยมีซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพเรือเป็นอย่างยิ่งจ่าเอกอริยะได้เสียสละแสดงถึงความกล้าหาญในการเข้าช่วยเหลือประชาชนพร้อมทั้งมอบเหรียญพระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดาเขาชีจันทร์วัดญาณสังวรารามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีพุทธาภิเษกณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบแปด เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการทำความดี การแสดงความจงรักภักดี และเพื่อเป็นสิริมงคลแก่จ่าเอกอริยะน้อยมี และครอบครัวต่อไป หมดเวลาสำหรับรายการ วี อาร์ Soldier ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ